ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับคาตานะนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะหรือว่าชุดอะไรต่างๆ มากมายนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ ice wall ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้นะครับเนาะหนีไม่พ้นกิจกรรม Rampage แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรม Rampage นะครับเนาะก็คือแบบว่าอัปเดตเข้ามาแรงมากนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากนะครับวงน้องแต่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะว่ากิจกรรม Rampage นะครับวงน้องมีทางด้านของคาตานะด้วยนะครับเนาะหรือว่ามีทางด้านของ ice wall ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือทุกอันที่อัปเดตเข้ามานะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องในส่วนของที่แบบว่าของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้ของใหม่ๆนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูทั้งหมดแล้วกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับวงน้องหรือว่าของฟรีทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับท่าทางฟรีๆด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับเนาะเพราะว่ามีจุดลับนะครับที่แบบว่ามีตรงรับท่าทางด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ใช่กิจกรรมนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะเพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าถ้ากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่มาแจกเพชรให้แล้วกันนะครับวงน้องก็ง่ายๆแบบนี้นะครับเนาะน้องๆดูคลิปพี่แล้วก็พี่แจกเพชรให้นะครับเนาะก็แลกเปลี่ยนกันแบบนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะ Rampage ก็จะมีทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าสายเติมก็มีสายฟรีก็มีนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีตำนานตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นตำนานตัวใหม่นะครับวงน้องปกตินะครับเนาะจะมี2อันนะครับวงน้องแต่อันนี้นะครับเนาะจะเป็นตำนานสายเติมนะครับวงน้องที่แบบว่าในนี้นะครับเนาะมีของเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะ skin ice wall skin ระเบิดนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของคาตานะนะครับเนาะแล้วก็มีซุดด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าครบจบในตำนานเดียวเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าใครนะครับเนาะไม่ปลดนะครับวงน้องก็คือตำนานตัวนี้นะครับเนาะจะได้เติมเพชรปลดนะครับถ้าใครไม่เติมปลดนะครับวงน้องก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละอันนะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่เคยรีวิวมาแล้วนะครับเนาะแต่ละอันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานะก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูดีกว่านะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ปลดมาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือสามารถเติมนะครับวงน้อง1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะในการปลดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่า ในกล่องจะมีทางด้านของโทเค็นด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ปลดในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเมื่อเราปลดมาแล้วนะครับเนาะหรือว่าปลดสิทธิ์มาแล้วนะครับวงน้องก็คือเราจะได้ในส่วนของตัวแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับวงน้องในจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin กระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะไม่ใช่ skin กระเป๋านะครับวงน้องก็คือแบบว่าเป็นกล่องศพหรือเปล่านะครับเนาะเมื่อกี้นะครับวงน้องก็ดูไม่ชัดนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับวงน้องตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าใช้โทเค็นแรกนะครับเนาะถ้าเราไม่มีโทเค็นนะครับสามารถเอาเพชรเติมได้นะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะ1โทเค็นไซส์เพียง10เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถูกมากๆนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะถ้าใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าต้องมีเพชรเยอะนิดนึงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือจะได้ในส่วนของ skin ระเบิดตัวนี้มากนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถเปลี่ยนสีได้แบบนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของไอ้วอลคาตานะนะครับเนาะ skin ปืนแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าได้ถาวรเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของไอวอลนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของไอวอลนะครับที่แบบว่าสวยมากเลยนะครับวงน้องก็เป็นอันสุดท้ายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องทุกอันนะครับเนาะจะสามารถใช้ได้นะครับวงน้องก็ต่อเมื่อที่เรามีเพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ส่วนสายฟรีก็มีนะครับเนาะส่วนสายฟรีก็เป็นอีกหัวหนึ่งนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของแผ่นเสียงนะครับเนาะ skin ระเบิดนะครับวงน้องแล้วก็ยังจะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะแล้วก็ skin มอเตอร์ไซค์นะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับวงน้องในจุดนี้นะครับเพราะว่าเมื่อสาวพี่รีวิวไปแล้วนะครับเนาะสำหรับในส่วนของสายฟรีนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมีการเก็บโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเราสามารถหาได้จากกล่องตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่ากล่องตัวนี้นะครับก็มีวางขายด้วยนะครับเนาะสามารถไปสุ่มได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องการตลาด GMD มากเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้เพชรน้อยๆแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือได้ใช้เพชรเยอะแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมแรมเพจนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ละอันก็จะได้ใช้ประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือประมาณ300เพชรนะครับเนาะต่อแต่ละอันนะครับวงน้องต่อชิ้นส่วนหรือว่าต่อ skin 1 skin นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือ รวมๆแล้วนะครับเนาะก็ประมาณ 2,000 หรือ 3,000 เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องแต่นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถสุ่มหาโทเค็นได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็กล่องหนึ่งอยู่ที่ 50 เพชรนะครับวงน้องแล้วก็มี 10 เพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือสำหรับท่าทางฟรีๆนะครับเนาะสำหรับสายฟรีก็มีเหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าชอบไต่ rank นะครับเนาะหรือว่าอยู่ rank สูงๆได้นะครับวงน้องก็คือรับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าขึ้น master ได้นะครับวงน้องก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารับกันได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะถ้าขึ้นได้นะครับวงน้องก็อยู่กับเราถึง 60 วันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้ท่าทางฟรีๆนะครับเนาะก็มี2ท่าทางนะครับวงน้องสำหรับท่าทางฟรีๆนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะที่แบบว่าได้ถาวรนะครับวงน้องก็เป็น P90 ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอยู่ rank Platinum นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับวงน้องก็ได้มาแล้วนะครับเนาะส่วนพี่ก็ได้มาแล้วนะครับเนาะในส่วนของปืนตัวนี้นะครับวงน้องหรือว่า skin ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับขึ้น Diamond หนึ่งก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของนี่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืน M79 นะครับเนาะที่แบบว่าบวกระยะมาบวก magazine มานะครับวงน้องก็เป็น skin ปืน M79 ที่โหดที่สุดแล้วที่เคยมีมานะครับวงน้องแล้วก็ใครที่ขึ้นแดงได้นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับวงน้องในส่วนของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะจะอยู่กับเรานะครับวงน้องก็ถึง 60 วันเลยนะครับเนาะก็เท่ากับว่าอยู่กับเรา 2 เดือนเลยนะครับวงน้องแล้วก็ใครที่ขึ้น Master ได้ก็รับไปเลยนะครับวงน้องอีกหนึ่งท่าทางนะครับเนาะส่วน Grandmaster ไม่มีนะครับวงน้องก็ถือว่า Grandmaster จะได้แค่โปรไฟล์เท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าจะได้ท่าทางแค่2 rank เท่านั้นนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของอีโลหิตหรือว่า Master เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ2 rank นี้นะครับเนาะใครที่ขึ้นได้ก็รับไปเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นท่าทางฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าอยู่กับเราถึง 60 วันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอยู่กับเรายาวๆเลยนะครับเนาะยังไม่รวมโหมด 4vs 4นะครับวงน้องใครที่แบบว่าขึ้นแดงได้ก็รับในส่วนของท่าทางไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องในโหมดส่วนของ 4vs 4เนี่ยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าช่วงนี้ของฟรีจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแจกของฟรีเยอะมากนะครับวงน้องเราก็แจกฟรีทุกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นทางด้านของกิจกรรม Rampage นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีนะครับอยู่รอดแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าของฟรีเยอะมากนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนหรือว่าอะไรฟรีๆนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ skin ปืนนะครับที่แบบว่าโหดๆได้ถาวรนะครับวงน้องก็คือคลิปเมื่อเช้านะครับเนาะสามารถลงไปโหวตกันได้นะครับวงน้องก็มีกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะสำหรับคลิปเมื่อเช้านะครับวงน้องก็สามารถลงไปโหวตกันได้นะครับเนาะโหวตได้ทุกคนเลยนะครับวงน้องหมายเลขอะไรสนะนะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มาแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับวงน้องก็ถือว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับวงน้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะการกดไลค์กดแชร์ก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรเหมือนกันนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่าชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ได้กดกระดิ่งก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย